สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้กะสิมารีวิว โอ้ สวนผักตาทองยายจาไมก้า จะสานฝันต่อสิ่งที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ จากยายสาวลุงมอด
ตัวนี้ได้จากเสี่ยว
โอ้
ดิง
ได้จากเสี่ยว
นี่ อ๋อ ผักบัว ยังเขาว่าผักหอมแบง
บ่
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวมาปลูก
ค่ะ เอ้า จะบ่ได้หดน้ำมันสิขึ้นติ
ไอ้
จะบ่ได้แช่น้ำสะระแหน่
อุ้ย แช่ว่าจะมันอันนี้อยู่นี่
นะ
แช่ว่าจะมันเหี่ยวแห้ง ไอ้
แม่นบ่ โอ้ ตาทอง ต้นนั้นแป้งสิปลูกอันใดต้นนั้น
อ๋อ เดี๋ยวที่เจ้าบอกทีล่ะ มันสิพอสิละเท่านี่
นี่ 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 เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ที่เด็ด
เอาบักเขือไปบ่นั่น บักเขือพ่นบ่นั่น
บ่ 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 ยังแช่ตู้เย็นไว้อยู่ จะเอาให้นั่น นี่ ตาทองเฮ็ดแล้วแล้ว บ่อกบเด้อค่ะพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็สิมีกบเต้นเต้น ชุนชินชุนชินชุนชินสบาย เอาปล่อยลงไปยังนี่
ปล่อยแล้ว
โอ้ แจ๋ว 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 เออ เออ มาอยู่หม่องใหม่ให้ค้ำให้คูณเด้อ
นั่นโตนี้บ่
เห็น เห็นนั่นอยู่น้ำน้ำ
ปล่อยหก อันนี้ได้นี่หกโตได้
หกโตสามคู่
เออ
เออ
อันนี้ของเจ้าของนำนั่น
ดีแหละ ดีแหละ จักหน่อยก็ปลูกผักอ้อม ปลูกกันนี่ ของข้าต้นกล้วยซื่อ มาปลูกกล้วยหอมนำ กล้วยหอมก็หน่วยงามๆ
ปลูกหญ้าให้งัวนำ
ปลูกหญ้าให้งัวนำก่อน เขาเฮ็ดกับข้าว โอ้ กบบ่ได้ห้อง โอ้ กบอยู่นำอันนี้ เราปลูกหญ้านำก่อนนี่ คัน พอดีเลี้ยงงัวนำ คันบ่ได้ปลูกหญ้าก็คือสิได้ปลูกผักเต็มที่อยู่
ปลูกบ่ได้ก็ปลูกได้หมดแล้วล่ะ
นี่แม่ ปลูกต้นนี้ก่อน มันน้อยเนาะ
แล้วแต่ ยายเปลี่ยนสิ้นใหม่ยัง
เปลี่ยนแล้ว อาบน้ำแล้วจ้า
ติ
เออ
เออ จ้า เออ
จ้า เออ จ้า <laughs> เออ จ้า โอ้ย ปลูกอันนี้อยู่ในนี่เนาะ ปลูกอันนี้ไหม
มื้อเย็นบ่
จ้า เอาแต่ของปลูก
ปลูกเลย ปลูกเลย ไผก็เย็นหมดแล้วล่ะ บ่ฮ้อนดอก ยามฮ้อนเอาโพด
บ่เย็นดอก ยามฮ้อนเอาโพด
ปลูกต้น ปลูกมันสิงามบ่พี่น้องเอ้ย ต้นนี้ บ่เคยปลูกจักสิจักเทื่อเลยนี่
ตากว่ะ
ปลูกจั่งใด เอาเจ้าจุ้ย ปลูกต้นนี้บ่ เอา
สะระแหน่ลงก่อน
เอานี่เด้อ หูนี่ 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 เอาตัวนั้นมาเสาบัดนี้ เอาอันนี้มาให้แน่
ขาสะท้องเต็มติ
ขาตัวกำลังปุ่ม
อันนี้ผักแป้น
โอเค ต้นเขาปลูกจะได้นี่
เอ้า
เนาะ ปลูกอันนี้
ทำไงวิ
อีแม่เฮ็ดหยัง
มา มาปลูกของเร็ว
ผมเฮ็ดกับข้าวก่อนครับ
ๆ เฮ็ดหยัง มีหยัง
เฮ็ดกับข้าวไปเลย
เฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดเป็ดไทยบ่ได้ เออ มันยายหมิว
ไอ้ว่าของตาดู
ตาดุย แล้วมีแต่เป็ดน้อย
อันนี้บ่น่ะ
อิหยัง
มึงใส่จังได๋ ออกห่างกันนี่ติล่ะ
ฮะ กันนี่เด้
นี่
ห่างบ่นี่
นี่บิดแน่
บิดจะได๋ ฮะ
เป็นหยัง
ก็จะสินะ
นี่เขาเฮ็ดจังซี่กินแม่นบ่ เขาก็สิเอาอันนี้นะ
โอ้ย แม่เอาหอมแบ่งมาแต่ไสล่ะ คือหลายแท้
อุ้ย เสี่ยว เฮ็ดมันเป็นสามอันทีหลัง
นี่มาทับอันนี้
หนึ่ง สอง สาม
ยกให้แน่ติล่ะ ยกให้ก่อน
ยกขึ้นติล่ะ ยกขึ้น
ยกกล้องให้เขาแน่
งามงามงาม ไหนล่ะ หัว
นี่ นี่ กูวางไว้จังซี่ ดึงออกได้ไหม นี่
งามงามงามเด้อ อย่าเข้มได้ บ่มีคนเยียวหยอดใส่ดอก อย่าเครียด มีแต่คนตดใส่ซื่อๆ
ไหนอะ ตดใส่
จัก
เอื้อมก็ว่าแต่เขาตดใส่
จักเอื้อมนะ
เดี๋ยว
พ่อบ่
จะเหลียว
เขาเฮ็ดทีๆ เนี่ยเนาะ แม่นบ่
เออ ทีๆ เลยเจ้าก็บ่อันนี้เนาะ
ทีบ่
หอมแบง หอมแบง หอมแบงก็คือต้นหอมเด้อค่ะพี่น้อง
ต้นหอมเนาะ
กดให้ใหม่นะ กดปิด กดใหม่
เอาหมวกพอมานำ เอาหมวกพอมานำ
เอาทีๆ แม่นบ่
เอามาถุงเดียวก็ได้ ข้างเดียว
ให้มันได้สอง
เดียวมานำ
เดี๋ยวข่อยขอจักห้าหัว ข่อยจะเอาไปใส่กระถาง
นะ
นะ เอาไว้มันได้ช่วยดี
ทำการปลูกโดยสาวเจ้ยและคุณยายจะไม่กล้า
คนอยู่
ปลูกไว้ทางนี้ที่แสนหมองกกล้วยต้นนี้
เออ
ให้เกี่ยวเจ้าไว้แค่นั้น
เกี่ยวอยู่หม่องนั้นบ่ หม่องเก่าบ่
หม่องเก่าแล้วข้อยเห็นเจ้าถือมาแล้ว
นี่ อยู่หม่องใด หาเบิ่งดีๆ เบิ่ง หาคนให้ควายละติ
เหยียบผักหมดเลย
อยู่แถวนั้นผักหยัง
เหยียบอีตู เหยียบอีตูแป้หมดเลยมัน
หาเบิ่งดีๆ เบิ่งเอาไว้หม่องใดว่านั่นในหม่องนั้น
เข้าบ่
มา อีกหัวหนึ่ง
เหงื่อแตก หน่อยปลูกอยู่ขนาดบามาหม่องหนึ่ง
ขนาบอาบ ขนาบอาบป่ะ
นั่นอาบน้ำมาหม่องหนึ่งเห็นบ่ ตีหลายตี มันสิมือสิได้บ่ เอาฝุ่นยังมาใส่วะ
ฝุ่นขี้หมู ขี้แกบ
ขี้หมูเลยนี่ ใส่อยู่นี่ของตาดู
นะ
เออ
สลักเอาขี้หมูตะดูดก็ได้ปะ
สลักมาดิ อ้าว แล้วคุณแกะให้ เฮ็ดอย่างละอัน โลแพงเลยนี่เขาว่า
เราจะทำการปลูกข่า เพราะว่าเป็นคนที่ปลูกข่าเกิดดี อย่าเลิดปลูกบ่เกิดเลย งามงาม
คนหดก็คือตาทอง
นี่ บ่ต้องหดน้ำดูดอกข่านะ หัวมันสิเน่า
นี่หอม ปลูกกันได
นี่ไง
เฮ้ย ปลูกกันไดเถาะ
ผักบัวนั่นน่ะ
ปลูกมาแล้ว
ตัวนี้ หอมแดง น้ำนี่น้ำนะ ปลูกกันนี่ ให้เหือดเจ้าของบัดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องมาต้องปองไก่มันเข้าก่อนเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย เสียงรถไถนามา ลงแป้งผักนิดๆ หน่อยๆ
เบิ่ง แก้วงามบ่บัดนี้ งามนี่ได้น้อย ผู้บ่าวสิแล่นในก้นได้บัดนี้
เดี๋ยวก็มาเบิ่งเมนูเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮ็ดอิหยัง เป็ดไต้น้ำ เป็ดซาอุ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาเด้อ กินข้าว ถึงเวลากินข้าวแลงแล้ว
ครับ
อีหยังดอก ซาอุเป็ด ป่นกบ ป่นเขียด
ป่นปลา
เด้ ป่นปลา ต้องให้เห็นเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮากินข้าวนำกัน
มันสิเป็นหนังมัน เดี๋ยวพักเอา
นางเอกข่อยล้างอันนี้ออกเลย
ล้างออกแล้ว
จะใส่ บ่กิน กินนำบ่ได้
ออกก็งาม
ล้างออกก็จืดที่เนาะ กินได้แต่ป่น โอ้ย กินข้าวกับซอสดอกมื้อนี้
เดี๋ยวอย่าง
นี่หยัง มะเขือ เด้อ ตาทองมะเขือ ผักผัก ต้องเอาไปทางตาเนี่ย
อยู่ถึงอยู่ จับ รักละเมียดเอาก็ได้ดอก
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ตาทองนะ ข่อยมักกับตาทองคนละสองใน โอ้ สามในพอดีเลย
วางไว้ก่อน
คน
กล้องตัวนี้อาจสิเสียงค่อยแหน่ในระยะไกล สิบ่ดูดปานใด มันคือกล้องใหญ่ กล้องใหญ่มีปัญหา มันช็อต
แซ่บ
มันค้าง เอาไปทางเพิ่น กะตะดู อันนี้ อันคือกันกัน อยู่นำกันเนี่ย
อุ๊ย
กินบ่ได้
บ่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
คือน้ำลายเต็มท้องแล้วบ่ทันแกะผักแล้วอยู่ อ่อมกบ
กบก็ต้อง
เขือไป
มันก็รู้
แล้วเดี๋ยวเป็นจะไดฝนตกบ่
ผมมาซื้อก็มีอึ่ง
กลุ่มซื่อๆก็มีอึ่งฮ้องคน
เอ้ย ตลาดว่ะ
อึ่งก็อึ่งหลายจัง
อึ่งก็มีแต่
ตัวใหญ่
บ่ไข่พี่น้อง
มันบ่ตกแห้ง
อึ่งบ่ไข่
เขือกรอบๆ สดๆ โอเค
แล้วเจอ
ยายกินข้าวน้อยนะ เดี๋ยวนี้นะ
กินข้าวน้อยลงเลย จะเอาไว้หุ่น
ยายเราบ่ค่อยม่วน ม่วนแต่ยามเราหัว
มันเยอะ หัวไปหัวกันอยู่ว่าผม
ก่อนว่ะ
หัวจน
บ่
นี่จะไม่เชื่อ
จนน้ำไหลรอไหลนอง
ปีนี้บ่มีรถแห่เลยบ่ม่วน ก็ใส่ไปหวะ ล้างไปหวะ
ออกพรรษาก็สิมีรถแห่บ่เนาะ
บ่แน่ใจ
ก็ไว้หุ่น
แซ่บบ่ บ่กินแซ่บแฮง
แซ่บครับ ฮ้อนพี่น้อง
ใหญ่บ่ เนาะ ใหญ่บ่ เราสะบัดหัว ใหญ่เลย
บ่ใหญ่จะได้ ซั่นอ้วนซั่นนี่บ่ใหญ่อยู่แล้ว 70 กว่าบ่ใหญ่อยู่
ไอ้ว่าจะได้สั่ง ต้องเอาออก
เขาก็ออก แต่เขามักจักแบบบักฮุ่ง
ต้องมากินถ้วยสิ
นั่นแหละ เขาเอิ้นอ่อมกบ
มื้อเช้าไปซื้อผัก
อยู่บ้านตำข้าวเบียร์เหนียว
ๆ นะ
อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ด
คันว่าอ่อมอะก็มีแต่ข้าวเบียร์เบิด
นะ
แม่น
สารคาม
ใส่ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ข้าวเหนียวไปย่างไฟก่อนแล้วมาตำ
บ้านเฮาก็มีแต่ คันอ่อมก็มีแต่ใส่ข้าวคั่ว
ผักขะแยง ใส่ชูชีก็ได้
ดีกว่า
โอ้ย
นี่อึ่งย่างมันอยู่นี่ ตัวหนึ่งมันออกจากไง
นี่เขากบ
ตัวนี้มันน่ะ เออ ตัวอย่างไง มันกำลังออกมากินนั่นน่ะ ออกมากินแมงเม่านั่นดิ อยู่ใต้รถนั่นดิ น่ะ
นี่คือลูกคุณนะว่า
อิ่มเลยเว้ย กูอิ่มละ
เอามื้อเช้า
คืออิ่มไวแท้
อิ่มแล้ว
คนบ่โทรกับข้าว
แม่ยายจีเราประมาณแบบนี้
อิ่มแล้ว
โอ้ เดี๋ยวแล้วค่ะ
นอกว่าบ่แม่น
เจ้าขาคือซองยังสั้น ตัวเดียวเลย บ่ตัวเดียวกับสองตัวเลย
ที่เขาต้องโทษพี่บ่ไงบ่อิ่มอยู่ไปเบิ่ง
ตัวเดียวสองตัว เขาอยู่ไปใส่อีก
ผู้ใด
ก็แม่นรถอีหลีติ
เพิ่นสิไปไต่เขียด ยายแดงว่าเขาเจ้าไปไต่เขียดได้บักหลาย ได้อัน เพิ่นได้อีหยังนำวะ
บ่
แม่น
กบ
บ่แม่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
แมงตับเต่าหรือ
มันกับเตา
อิหยังนี่แหละ ยายแดงบอกอยู่มื้อเช้านี่
นะ บ่ได้ไปไต่
ก็เขาก็ขอได้แดงใส่
เพิ่นย่างมันมื้อเช้า
มันย่างมาเฮ็ดหยังบ่ล่ะ ได้ยินเสียงเราอยู่
มันคือไง
อยู่เมือง
นี่นู่นเหรอ
นี่เด้อเขา
เพิ่นไปไต่เขียด เฮาไปหาเขียด เขียดก็ได้หลายเด้อ อิหยังอีกแล้วก็ได้อิหยังบักหลายเด้อ
เขาจกอิหยังอยู่ เลยถาม บ่แม่นมาขับรถไปไว้
แล้วจอดรถไว้อยู่นี่ หลง
แม่นบ่คะ เฮ็ดกับนั่นนี่ คนเพิ่น
เฮ็ดกินเลยด้วย ก็แดงกว่าหมู่เนาะ
แดงกว่าหมู่ บ่กินแล้วหยัง โป๊ะโป๊ะ อันไหน
ตาทองเขาก็บ่สันทัดเป็ด
เป็นคือก้านมันก็คือหลาย
มันคือหลาย
บ่คือตาดู ฮึ นี่หยังล่ะ
นี่นะ
อันนั้นมันดังบ่แม่น
เนี่ยจะไม่กล้าก็สาวเจอกินบ่ได้ ท้องบ่ค่อยดี
กินแล้วเจ็บท้องหน่อยเด้อ
บ่ทันกินแต่ห่านหยังวะ กับไก่
โอ้ย ห่านแซ่บขนาด
กับไก่หยวก
สมัยตะกี้นี่เขา
ห่านคือสิมีแต่แม่เนื้อเนาะ
อย่างห่านแบบเหมือนเพิ่น
เนื้อนี่ ผมว่ามันคือกันได้กับเนื้องัว
นั่นแหละ แนวมึงมัน แนวมึงโตนี่
แม่นอันตัน แต่มันก็คือว่าแหละว่าแนวมันได้ติดแม่ ติดผู้หญิง
แนวแหบๆ ผิดผู้หญิง แม่น
ผิดหมดเลย ว่าผิด แนวจิตก็ผิดคือกัน
มันป่าแซ่บเนาะ มันแซ่บบ่เค็ม
จักมัน
แซ่บดี
ก็มันเหี่ยว
ถ้าเขากินตามกินหลายมันก็รู้สึกเปิดๆ เนี่ยล่ะ
เขามาซื้อไว้ ตัวมันกินน่ะ มันเอา
เอาคนเผ็ดกับบ่เผ็ดใส่กัน
มันคือน้ำรองเนาะ ที่เขาน่ะคือน้ำรอง
เอาหัวไง ไปถึงแล้วนะ
สองถ้วย
เปิดด้วย
ไปเดี๋ยวมาเติมอีก แล้วเดี๋ยวนะแม่ ทางเขาถือว่าจะท้อง เออ ที่เขาถือปากเนี่ย ต้องได้เติม
กินแล้ว นี่
เอาไป
เนี่ยมึงเนี่ยมันอีดีก็อีมวนมันวน ขอน้ำลูก เออ โดย ครบเดียวเขา ใส่ปูปู
ดังมาให้ เดี๋ยวก่อน
ลูกสาวก็กินบ่อันนี้เด้อ
แม่หอยดองบ่
แล้วก็เอาหอยดองบ่กินบ่
มีบ่
เอาเลย กินข้าวแล้ว แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปปลูกผักนิดๆหน่อยๆ แล้วก็กินข้าวแลงร่วมกันโดยเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ เยี่ยม